ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็นเวทีมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ จัดตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้ที่เราเห็นเป็นเวทีใหญ่ค่ะ เป็นเวทีที่ แต่ละวันของการแสดงช้าง แต่ละตอนก็คือจะมีเอ่อนักเรียนหรือนักศึกษาออกมาแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีต่างๆหรือนะคะ เป็นเวทีกาชาดค่ะ ตอนนั้นก็จะทางนั้นนะคะจะเป็นบูธต่างๆนะคะ จะไล่เรียงตามไปอำเภอนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้ทุกที่เราเห็นนะคะอ่ะเป็นสะพานค่ะอุ๊ยน่าเดินมากเลยค่ะ อ้าว คุณพัชราพร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่งานช้างนะคะ
อยู่งานช้าง
ช้างค่ะ งานช้างคือช้างค่ะ เป็นช้างค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เราแล้วช่วงที่สอง เราจะไปที่ใดที่หนึ่งนะคะ ค่อยไปดูกันช่วงหน้าค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศของเอ่อ
เอาละครับ ลา ผู้สาประตู
ประชาชนที่มาเที่ยวงานช้างจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นทั้ง
อ้าวตอนนี้ กรรมการกรรมการวัชระนี่เป่าฟุต
เด็กและผู้ใหญ่แล้วก็ชาวต่างชาติในการแสดงวันพฤหัสหิมะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ฟุตบอลมา เป็นยี่สิบปีแล้วครับ นะตั้งแต่ผอมๆจนเดี๋ยวนี้ทางอ้วนเข้า เอาละครับตอนนี้กำลังจัดทีมให้อยู่ในสนามนะฮะให้อยู่ในสนาม ทีม บ้านตะกลางเดินฝ่ายเกียร์บอลก่อนสีฟ้านะฮะสีฟ้าหรือสีเขียวกระโพกระโพเกียร์ก่อนกระโพเกียร์บอลก่อนลูกนี้ตอนก่อนแล้วเตะด้วยเท้าหลังเข้าไปนะครับลูกนี้บอลตรงหน้าประตูคุณประตูมากันบอลลงไปได้กันบอลลงไปนี่ เตะทางด้านขวานะครับลูกศอก
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในซุ้มของอำเภอจอมพระและอำเภอผาสุนรินทร์นะคะ ก็จะมี ดอกไม้ประดิษฐ์ อะไรอีกนะ เครื่องเงินค่ะ เครื่องเงินค่ะ แล้วก็ผ้าไหมนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อจำพวกเครื่องประดับนะคะ มีเอ่อ เครื่องเงิน มีเข็มขัด มีตุ้มหูนะคะ มีสารพัดชนิดจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมทอทอมือใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นมัดหมี่
อันนี้เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ อันนี้เออ
ผ้าซิ่น
ผ้าซิ่นผ้ามัดหมี่ผ้าทอ
อันนี้ผ้าโฮล โฮล ผ้าโฮล
อะไรต่อดีคะ ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วค่ะอาจารย์คะ รู้จักไม่กี่แบบ สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราก็จบภารกิจสำหรับการ
การแนะนำ
present
เอ่อ
งานช้างแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะคะ
ค่ะ
จบแล้วค่ะ จบแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แล้ว